สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Showcase ซึ่งในวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมโยธาเลยครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วไปพบกับเขากันเลย สวัสดีครับอาจารย์รบกวนอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไพจิตร ถาวัลย์ครับเป็นรองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมปัจจุบันก็มีตำแหน่งทางวิชาชีพนะครับก็คือเป็นประธานอนุกรรมการบริหารงานก่อสร้างวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยครับ
อาจารย์ครับวันนี้ผมมีเกมเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้อาจารย์ได้เล่น ซึ่งผมก็มีเลขทั้งหมดสิบหมายเลขให้อาจารย์เลือกมาทีละหนึ่งหมายเลขครับ
ครับ
หมายเลขแต่ละหมายเลขจะมีคำถามแต่ละคำถามที่เกี่ยวกับวิศวกรรมโยธาง่ายๆเลยครับไม่ยากครับอาจารย์พร้อมไหมครับ
ครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย
ได้ครับ
อาจารย์เลือกหมายเลขไหนดีครับ
เริ่มที่หมายเลขห้าก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าครับคำถามมีอยู่ว่าวิศวกรรมโยธาหนึ่งคนครับสามารถทำหน้าที่อะไรได้บ้าง
ก็วิศวกรโยธาเนี่ยหลังที่จบมาแล้วเนี่ยเขาจะเรียนไปเพื่อให้ทำงานได้สองมิตินะมิติแรกคือการออกแบบอีกมิตินึงคือการควบคุมงานการที่เขาจะออกแบบหรือควบคุมงานก็ต้องไปอยู่ในบริษัทบริษัทที่เป็นองค์กรเนี่ยก็จะมีอยู่ส่วนที่เป็นเจ้าของงานองค์กรที่เป็น consult และองค์กรที่เป็นผู้รับเหมาเน้นไปทางคุมงานก็จะไปอยู่ในบริษัทผู้รับเหมาหรือไม่ก็ไปอยู่ในบริษัท consult นะครับแต่ถ้าจะเป็นผู้ออกแบบอยู่ในบริษัทออกแบบส่วนใหญ่ก็จะอยู่ภายใต้หัวของบริษัท consult
มากันที่ข้อต่อไปเลยครับอาจารย์อาจารย์เลือกหมายเลขอะไรดีครับ
ครับ เอาเป็นเลขหนึ่งเลยครับจะได้ไม่งงครับ
ครับเลขหนึ่งนะครับคำถามถามว่านะครับวิศวกรปกติที่เรารู้จักกันครับแตกต่างจากวุฒิวิศวกรยังไงและทำหน้าที่ยังไงถึงจะได้ตำแหน่งนี้ครับ
ก็วิศวกรก็แบ่งในสายอาชีพก็จะเป็นภาคีวิศวกรสามัญวิศวกรก็วุฒิวิศวกรอาจารย์เป็นโยธาอาจารย์ก็จะเป็นวยเรียกว่าวุฒิวิศวกรทีนี้ทำงานต่างวิศวกรปกติอย่างไรก็คือถ้าเป็นวุฒิก็ทำได้ทุกอย่างตึกร้อยชั้นโครงการใหญ่เมกะโปรเจกต์ก็เซ็นควบคุมได้เซ็นออกแบบได้แต่ถ้าวิศวกรปกติที่เรียกว่าภาคีแล้วกันก็จะทำได้แค่ไปออกแบบได้แค่บ้านสองชั้นถ้าจะคุมงานก็คุมงานได้ไม่เกินจำนวนชั้นที่เขากำหนดไว้ถ้าเป็นวุฒิแล้วทำได้ทุกอย่างแต่ต้องให้ตรงกับ field ตามความเชี่ยวชาญของของวิศวกรท่านนั้น
ตอนนี้ยังเหลือคำถามอีกแปดหมายเลขนะครับ
ครับ
อาจารย์จะไปที่ข้อไหนดีครับ
เอาข้อสี่แล้วกันนะครับ
ข้อสี่นะครับคำถามถามว่าได้ข่าวมาว่าอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาอิฐมวลเบาผมเลยอยากทราบว่าอิฐมวลเบาช่วยแก้ปัญหาอะไรและส่งผลอะไรต่ออุตสาหกรรมโยธาบ้างครับ
มันมีผลอะไรต่อโครงสร้างก็คือมันเบา มันก็ไม่เป็นแบกภาระอะไรให้กับตัวโครงสร้างทำให้โครงสร้างนี้ประหยัดขึ้นโครงสร้างจากเสา ยี่สิบ เซนก็อาจจะเหลือเสา สิบห้า เซนมันขึ้นอยู่กับ density เขาเรียกว่าความหนาแน่นถ้ามันหนาแน่นน้อยมันก็ลอยน้ำได้ถ้าหนาแน่นมากมันก็จมน้ำทีนี้ไอ้ความหนาแน่นมีผลทำให้ผนังมันแตกร้าวได้อุณหภูมิภายในอาจจะ ยี่สิบห้า องศาภายนอกอาจจะ สามสิบหก องศา มันก็เกิดความต่างก็จะเกิดแตกร้าวที่ผนังปูนฉาบนะครับนี่คือผลกระทบที่อิฐมวลเบามันเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้
มากันที่ข้อต่อไปเลยครับอาจารย์อาจารย์เลือกหมายเลขอะไรดีครับ
เอาหมายเลขสามแล้วกันครับ
หมายเลขสามนะครับ วิศวกรรมโยธามีบทบาทสำคัญยังไงกับการก่อสร้าง หากเกิดความเสียหายขึ้นมาต้องมีส่วนรับผิดชอบอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ก็แบ่งไปตามระดับขั้นอีกเหมือนกันสมมุติว่าถ้าเป็นงานที่เป็นสะพานผู้ควบคุมงานก็ต้องเป็นระดับสามัญถ้าภาคีนี้ไปคุมงานระดับนี้ไม่ได้ความรับผิดชอบก็คือถ้ามีคนเสียชีวิตอาจจะติดคุกแต่ถ้าไม่เสียชีวิตและเสียหายถูกยึดใบอนุญาตที่เขาเรียกกันว่าคุกกับเคราะห์ฮะถ้าเคราะห์ก็คือตายไปด้วยถ้าคุกก็คือเดินเข้าคุก
มากันที่ข้อต่อไปเลยครับอาจารย์อาจารย์เลือกหมายเลขอะไรดีครับ
ครับ เอาหลังๆนะครับเอาเลขเจ็ดบ้างครับ
เลขเจ็ดนะครับคำถามถามว่าวิศวกรรมโยธาได้นำบิมมาใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
บิมเนี่ยมันย่อมาจาก Building Information Modeling แปลเป็นไทยได้ว่าแบบจำลองสารสนเทศอาคาร บิมเนี่ยมันเป็นกระบวนการในการจัดทำแบบออกแบบและก็ก่อสร้าง มันเป็นการก่อสร้างแบบจำลองในโลกเสมือน วิศวกรโยธาก็จะต้องจะสอนให้นักศึกษาพัฒนาบิมเป็น modeler ได้ และทำการออกแบบโครงสร้างของอาคารได้ ในหน้างานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็เลยต้องการวิศวกรที่จบไปและพัฒนาบิมได้ วันนี้เป็นความต้องการของอุตสาหกรรม
มากันที่ข้อต่อไปครับ อาจารย์เลือกหมายเลขอะไรดีครับ
ครับ เอาหมายเลขสองแล้วกันครับ
หมายเลขสองนะครับ อาจารย์ครับส่วนตัวผมผมจบสายศิลป์มาใช่ไหมครับ
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าผมอยากเรียนวิศวะเนี่ยจำเป็นต้องจบสายวิทย์คณิตไหมครับ
ไม่จำเป็นเลยนะครับวิศวะ sripatum เนี่ยเรามีการปูพื้นฐานให้กับทุกสายไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ทำได้เลยครับมาเรียนได้เลยครับ
ข้อต่อไปอาจารย์เลือกหมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลขหกครับ
หมายเลขหกนะครับคำถามถามว่าเป้าหมายสูงสุดแบบสูงสุดเลยครับอาจารย์ในสายงานวิศวกรรมโยธาเนี่ยมันคือตำแหน่งอะไรครับ
อืม อืม การเป็นวิศวกรก่อนเขาจะต้องไต่เต้าจากการเป็นผู้ออกแบบและก็ตามไปด้วยผู้ควบคุมงานและเข้าสู่เป้าหมายสูงสุดที่ทุกคนที่เป็นวิศวกรเดินสองสายนี้แล้วเนี่ยจะต้องไปเป็นผู้รับเหมาทำความเข้าใจในการทำธุรกิจในการก่อสร้างให้ได้
อาจารย์ครับ ตอนนี้เราผ่านมาทั้งหมดเจ็ดข้อแล้วนะครับ ผมจะขอถามเป็นข้อสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ
อือฮึ
อาจารย์เลือกข้อไหนดีครับ
เอาข้อสิบเลยครับ
ข้อสิบข้อสุดท้ายเลยนะครับ คืออาจารย์ครับผมสงสัยมากครับ เวลาผมเข้ามาเดินเล่นในมอตอนเย็นๆ ผมจะเห็นพวกพี่ๆเขาเอากล้องมาส่องอะไรสักอย่างบนถนนนะครับ
อืม อืม อืม
ผมอยากรู้ว่าเขาทำอะไรกันครับ
เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันอยู่ในวิชาที่เรียกว่าวิชาวิศวกรรมสำรวจหรือวิศวกรรม survey ถ้าเป็นทำงานในถนนก็จะดูว่าถนนเส้นนี้วิ่งตรงไปไหมหรือจะต้องโค้งหลบบ้านคนอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้กล้องตัวเนี้ยที่เรียกว่า theodolite
สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์แนะนำน้องๆที่อยากเรียนวิศวะสักนิดหนึ่งครับ
เอ่อก็อยากจะแนะนำชักชวนน้องๆเพื่อนๆที่สนใจที่จะต่อยอดทางการศึกษาทางด้านวิศวกรรมยินดีต้อนรับครับ
แล้วทุกคนรู้หรือเปล่าว่า คณะวิศวกรรมศาสตร์ของ SPU ของเรามีทั้งหมด ห้า สาขา สาขาที่ หนึ่ง วิศวกรรมโยธา สาขาที่ สอง วิศวกรรมไฟฟ้า สาขาที่ สาม วิศวกรรมเครื่องกล สาขาที่ สี่ วิศวกรรมอุตสาหการ สาขาที่ ห้า วิศวกรรมระบบราง